ครับคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเข้ามาดูเทคนิคและวิธีการจับเซี้ยม งานรั้วนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นงานฉาบเรียบ ทาสีที่เราเห็นทั่วไปนะครับ ขั้นตอน การฉาบปูนก็มี สลับซับซ้อนนิดนึงนะครับ นี่คลิปนี้ผมจะดูว่าเทคนิคและยุทธวิธีการจับเซี้ยมของช่างโอเล่นะครับ ปูนที่จะจับเซี้ยมบางคนถามมาว่าใช้ปูนอะไร เดิมทีก็ใช้ปูนเขียวเราทั่วไปนะครับ ผสมกับ ทรายละเอียด ครับ หรือไม่ก็จะเป็นปูนสำเร็จ บวกปูนเค็มเข้าไปนิดนึงก็จะเป็นปูนจับเซี้ยมนะครับ ใช้ทราย ละเอียดนะครับ ขอเน้นเรื่องทรายนิดหนึ่งนะครับ เทคนิคทั่วไปก็คือถ่ายระดับขึ้นมา ที่มองเห็นก็คือ N นะครับ ก็มีอุปกรณ์ก็สามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ กระแปงน้ำ เกียง กระบาบขึ้นปูนนะครับ นี่นะครับ เทคนิคการจับเซี้ยมของช่างโอเล่เขาละ วันหนึ่งเขาบอกเขาจับได้100 กว่าเม็ดนะครับ จะเป็นงานรั้วนะครับ ส่วนข้างบนนี้คือจับเซี้ยมเสร็จแล้วครับ นี่นะครับโฉมหน้าของตัวบน ตอนนี้คือจับขอบล่างนะครับ ขอบล่างของรั้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นงาน เสาลายดิ่งนะครับ ส่วน ผนังที่เห็นก็คือตัวนี้จะฉาบไปก่อนแล้วล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะครับ งานช่างที่ไฟ ฉาบเรียบก็คือฉาบ ไปก่อนแล้วนะครับ จะเหลือก็คือทับหลังบนที่กำลังจับเซี้ยมอยู่นะครับ ขอบที่มองเห็นคือตัวนี้คือเซี้ยมไปแล้วนะครับ ที่กำลังจับอยู่ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวล่างของทับหลังงานรั้วนะครับ ครับคลิปนี้ผมขอยุติการถ่ายทำไว้เพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้า กลับมาชมกันใหม่นะครับ โอเคครับ